อะไรอ่ะ
มึงดูดาบเก็นจีดิ มึงดูดาบเก็นจีมึงดูดาบเก็นจีดิอ๋อจิวจิว
เฮ้ย
โอเค
กูรำคาญมึงมากเลยนะเทเซอร์คง เอาขอบคุณมากคิม
ไม่เป็นปัญหาเพื่อน
มันไปชดเลยอ่ะ ขอบคุณมากคิม
ผมจะตายไงพี่
โอ้ยกดผิด
เอ้า ถ้ากดผิดก็เอาไปเลย
เอ้ากูก็ไอสัตว์เอ้ยได้อยู่
ไอ้คิมมึงตั้งใจไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูกดผิดจริงนะ
เพื่อกูคนเดียว
กูลืมว่า skill กูแม่งเป็นตัว E แต่กูเสือกไปกดตัว Q แล้วเวลากูกด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาให้
มันเก็บเนี่ย
พี่ไม่เอาแล้ว
เอาไม่เอาเปลี่ยนความคิดไวชิบหายเลยเหี้ยพี่ไฟจากไหนมาพี่เฮลพี่
มาแล้ว
เอามา
เข้ามาในบ้านเข้ามาใน site เข้ามาใน site
แค่เรียกชื่อกูกูจะไปหา
พี่ไฟ
พี่ไฟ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  พี่ไฟพี่ไฟ
ไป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 
พี่ไฟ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 
โอเคโอเคพี่ไฟหมดประโยชน์แล้วพี่ไฟ
ไอ้คิมมึงเสียงดังไม่พอไง
ไม่พอ
กูนึกว่ากูคิดว่ากูดูอนิเมะไอ้นี่อยู่ไอ้เหี้ยดูอนิเมะแนวช่วยเพื่อน
ออกไหมไง ได้จบเอ้า
แค่นั้นเหรอ
พี่ทำอะไร
ยังไม่ได้เปิดตียิงใครเลยอ่ะ
เรียกชื่อกูเรียกเอง
มันจบแล้ว ไอ้เหี้ยจะแปลงร่างอย่างเดียวเลยพี่กู
บุกได้อีกแล้ว
เฮ้ยตอนไหนอ่ะ
เฮ้ย
ช็อตเมื่อกี้ไหมช็อตเมื่อกี้ไหมช็อต
เรียกชื่อกู
มึงได้โอ้ยพอแล้ว
ทำค้างอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
ไอ้บูมอะไรของมึง
กูบอกแล้วไอ้อันโตพูดเลยแต่กูเจ็บเก็นจิเจ็บ
มันปักกระสุนกูมันเป็นมันได้เป็นกูแล้ว
มีคนติดแถบกู
เฮ้ยลิงโล
ไหนนี่โล
นั่นน่ะลิงโล
ไหนนี่โลมึง
ลิงโลพ่อออกเงินจะตายแล้ว
ไอ้เมียนตีอาโก้มันสโมเลยสี่นะ
ไปว้าว ว้าว ว้าวไม่เอาอย่างงี้ไม่เอาพี่อย่าบู๊พี่บู๊ทีไรแม่งผมคุมตัวเองไม่ได้ข้าง
โอ้โห
ไปบูมบูมบูม
เอ้า เอ้าพี่กู
เฮ้ยมึงอย่าหนีกูสิ
ไอ้ยี่คิมช่วยด้วย
โอเซเซอร์ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยคุยเล่นตัวเฮียอะไรมันไปหมดกูอ่ะตอนเนี้ย
มันทุกตัวเลยกูเห็นไอ้เหี้ยนี่เล่น
มันสลิปมันสลิปไอ้คิม
เหี้ยโดนบีบ
เฮีย
เฮ้ยพี่มันเหมือน Rebecca เลย
โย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 หลัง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  ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยข้างหลัง
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่ต้องห่วงพี่ผมปกป้องพี่เอง
อันโตถ้าอันโตเล่นตัวเนี้ยอันโตต้องบอกว่ากองทหารม้ามาแล้วอย่างนี้นะพูดอย่างนี้
ได้พี่
ไม่ตัดเลยทีเดียว
มึงจะทำเสียงทำเหี้ยอะไรล่ะ
เหี้ยเกนจีนี่
มึงช่วยกูก่อน
ชิบหาย
พี่มารับหน่อยดิพี่มารับหน่อยดิ
ได้เลยโล
ปล่อยพวกแม่งตายไปแม่มันไม่ปกป้องเรา
เฮ้ย Reaper หลัง Reaper หลังฮัลโหลฮัลโหล guys
ได้
ชิวไอ้คิมไอ้คิมไอ้คิมกูเอาดิกูสลบมันสลบมันสลบ
ไอ้กูให้บูทอีกไอ้คิมกูบูทให้มึงอีกไอ้คิมกูบูทให้มึงอีกบูทไอ้คิม
ตาย
โคตรแรงโคตรแรงไอ้เหี้ย
บูทในบูทไอ้เหี้ย
อะไรขนาดนั้นวะ
คิมถอยมา
ขออยู่พี่
คิมคิม
ขออยู่พี่ไปพี่ไป
คิม คิมคิม
ไปพี่พี่ไป
มันไม่สนใจมึงด้วยซ้ำอ่ะมันไม่สนใจมึงด้วยซ้ำ
เลือดเหลือหนึ่งเลือดไอ้คิมเหลือหนึ่ง
โอ้เหลือหนึ่งไม่ตายหรอก
เหลือเยอะ
เหลือเยอะ
ไว้พี่เหี้ยโซเจอร์
เหลือเยอะ ทำเป็นอย่างไรอ่ะ เหลือหนึ่ง
เฮ้ยมันนี่เสียงคนอ้อมหลังทุกคน ไอ้คิมมึงก็กรี๊ดหน่อยก็ได้ใครสั่งห้ามให้มึงไม่กรี๊ดวะ
มึงจะเงียบทำไมวะเวลาโดนล้วงอะไอ้เหี้ยมึงก็แบบเหงื่อตกอะ
ใครบังคับให้มึงไม่กรี๊ดวะกูถามมึงเห็นไหมเห็นน้ำแข็งไหม
น้ำแข็งโอ้นี่น้ำแข็งเหรอ
ดินน้ำมันนี่เหี้ย
น้ำแข็งเลยเหรอ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งนี่เราเป็นน้ำแข็งแห้งนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำแข็ง
หมายังไม่ได้นาโนบูทใครเลย
อนุบูพี่เลย
นาโนบูทพี่เหรอ
ใจเย็น
ไม่ทันแล้วทำไปแล้ว แล้วกวาดมามองเลยงงเลย ทำไมอ่ะกูจะบูทอ่ะทำไม
ได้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 
เห็นไหม
ดีไอ้เหี้ยรอดดิไอ้สัส
ได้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 
เกนจิโลมาก
กูได้ตาม
ไปนี่แล้วนาโนบูทนาโนบูทฮะ ผมช่วยอยู่ช่วยอยู่ อย่าไปแคร์ เออเอาไปเอาอีกเอาอีก เว้ยมึงเอาอีกคนมั้ยพี่ไปอยากแบบนี้ปะ
ยูโรมึง ยูโร โอ้ยอย่าหลับภูเขา
โอ้ยกูเก็บมาติดตั้งนานไอ้เหี้ย
ตัดเด้อติดแท็บ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันใช่ไหมวะ กูฟันใครแทนเนี่ย
โยเข้าไปเลยพี่ เหี้ยเหมยนี่ส้นตีนชิบหายเลยนะ ไปเลยพี่
Let's go โอ้โห โอ้โห
โอ้โหปัญญาอ่อนอีก มาซี่มาซี่
เอาวันนี้แทงที่โหดที่สุดในเกม
ไฟถอยมาพี่ผมเองพี่อย่าให้ผมต้องปกป้องอย่าให้ผมต้องทำอย่างนี้นะพี่
I'm so sorry guys
ป้องนะปกป้องนะ
โจโลหรือโจโล
พี่ตีลูกเหมือนกัน
ฮิวมีฮิวฮิวกูหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
แทงนี้ต้องเยอะต้องเยอะเยอะนี่เลือกแทงที่กากที่สุดใครหลุดอ่ะ
บอกแล้วให้ร้องออกมามันจะแบบตีแรงขึ้น
ไอ้พี่ไอ้จริง
กู
ผมไม่ตายหรอกไม่เป็นไรยังไม่พวกมึงยังไม่ได้
ยังใช่ไหมยังใช่ไหม
พี่ไฟพอไหมพี่เข้าหัวนะหนูตั้ม
โอ้โหชิบหายละ
ไอ้เหี้ยตะพัดไอ้สัตว์มึงขึ้นมาเลย
โวยเลยสัตว์เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บเบตีมาทูยอเบทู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 มาทูยอ
แล้วเนี่ยตีทำไม
แค่เหี้ยพัดเดียว
ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
โอ้
ชนะแล้ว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 ไอ้เหี้ยชนะแล้วชนะแล้วบูมกูว่าปล่อยพวกนี้ไปนอนไหม <laughs> อาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะเผื่อ
หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรออะไร
เดี๋ยวนะกูเห็นคนตกตาย
ใช่พี่หนีเหรอหนีเหรออะไรกูเปียวได้
มัน damage มันไม่ถึงอะดิไลฮาร์ดมันไม่นี่ไลฮาร์ดมันเปิดโล่
ไอ้หนึ่งจะเล่นมา
ที่ผมดูดได้นี่อยู่ผมดูดได้นี่อยู่
อุ้ยเวอร์
อยู่จนได้แอนตี้ไอ้เหี้ย
อยู่แต่บอกโรเจ็บสวยพอลาเจ็บสวยเออมัน
ตายว่ะไอ้เหี้ย
พี่ผมช่วยแล้วพี่
อ้าวโอ้ยกูติดเล่นไปหน่อย